เออเด็กบ้านเราไปเต้นอยู่นะเวทีเออต้องเราคนเรา เรื่องเดียวเราเป็นเนาะ
ดารากันเยอะไหม ดารากันเยอะนะ
แล้วก็จุ่มเมื่อน้องไปนั่งกลางนู้นเราทำเราเดิน เราคน เราคนไหนกลาง แต่ตอนนั้นมันโชว์เรามันอยู่เลย
เออกับมันอยู่ ถ้าถึงกับป่านนี้ถึงมา
วินิมุตโตสัพพสังฆาภวันติโตสัพพเวรมณีกันโตนิพุโตจตุวังภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
เราป้าเราไม่ได้เลยที่มันมาเรา ผมมังไปต้องคน เออต้องมามัน
นี่นี่นี่
ไปแล้วไปแล้วต้องฟังมาเอง ไปแล้วไปแล้วต้องฟังมาเอง อย่าเลย คนจะหมดเขา ไปดูบอก ลองเก็บกันเลย เก็บกันเลย
อันนี้เคยเนี่ยนะตรงนี้นะ
ดำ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 
ไม้ปากเบนกับไม้
ว่างมีมาใต้บ่อก่อนนะ
ไม้ไม้ ปาก
ได้เอารถมา
มาที่หลังไงอย่ามาเร่ง เป๊ะเลยนี่
ก่อน วางอยู่ในผมเหลว เราบอกว่าผม บ้าน
ต้องไปแล้วเนี่ยเกิดกันยาก ก็พวกกันอยู่พอดีไอ้ที่
เดี๋ยวก็เตะปุ๊บเลย
ตายวันนี้
ออกแซ่บ
เดี๋ยวรถรถนั้นแล้วรถน้องรถอยู่ไหน ให้คนปลาเป็น ปลาบอล
เอานี่ก่อนคุณเอาเอานี่เอานี่ก่อน
ไปเลยไปเลย
จะลง
เนี่ยแต่ว่าจะไม่ได้ตั้งใจเป็นดาวดอยเพราะว่า
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ไอ้กำลังใจเลยให้กำลังใจคนครับ อยากอะไรอ่ะ อ๋อ อยากเป็นผู้วันนี้ ไม่ได้ ผมงลา
คือดอกตายคือมันยิงติดแต่มันไม่เจ็บ ไม่เจ็บ พอรีบรีบ มันก็เมื่อแน่มันก็อยู่ว่าหลงเล็ก
มันเป็นเดียว
นี่ไง บ้านก็มี
โลก
ครับ เป็นนั่นคือการเป็นไม้
ก็คิดเรื่องไปเอาไปหามาแล้วเดี๋ยว
อ๋อ นี่มาก่อนเดือน ครับ ไอ้นี่แต่ก่อนนี่เริ่มเร็ว ผมไม่รู้จัก จะบินมัน
ถือไปไม่อยากล้างถือไปเอารถเกียร์มือเลย เดี๋ยวพ่ออยากล้างเออ
ไม่เป็นไอ้นู้นนะมีหมดจ้ะ
ปวดใช่ปวดใช่
นั่นแหละแต่ผมยังอยู่
อะไรอ่ะ เอามากดไว้เลย
เนี่ยพี่ก็มาแรกแต่ได้นี้
เดี๋ยวไม่จ่ายค่าท้าโดะมังอ่ะ
ดอกประตูนั่นเดี๋ยวมา
นั่นแหละ
ป้าไปดูมาเนี่ย
ตาหน้าตาหน้า
มามาตาเด้มาตาเด้
จุดเตี้ยนมาตัว
ถูกเทียนพวกมาไปต่างทุ่งเลยเดี๋ยว
ไม่ ลาเลยมาตอนนี้เดี๋ยวกูบล็อกมั้งดิ เดี๋ยวไปเที่ยวปลาอยู่ลาว ข้ามาเอาถือกันได้จริง
เดี๋ยว
ครับ
มีด
รอรอก่อนรอก่อน
โอ้ยรู้ตัว
แมนเอากันกรีนรู้ไหม
จะไปตอก
เราไม่รู้เรื่อง
เบนซ์เนี่ยไปนะ
พอพอ
เอา
แสดงว่าซิลิโคนเป็น
อย่าเรียกมันโอ้ยวะเนี่ย
มาอย่าเนี่ยขอไป คือซิลิโคนมันไม่ได้
ไม่ไม่ได้กันมัน
มาได้ถูกวะเดินลบไปลบมาอยู่อ่ะ
ฮะข้าว
ก็ลกกลางข้าวเลย
ยาวมันจะตัดจ้าได้
คนร้อนกลางข้าวเลย แต่กลางข้าวที่ว่าไม่มาทำ ร้อนทำเล็ด
มันมัน
ลูกมิ้น
เนี่ยวันนี้ต้นยาง
หลอกมันเนี่ย
นั่นว่านั่นว่าลูกหมิ้นไหมลูกหมิ้นหรือเปล่า
นั่นแหละลูกเหม็น
จริงๆแมวแมวเว้น แมวแน่นอนจับ กลางข้าวมันจะเพแมวพออันนั้นกลางข้าวคือนู้นู้มีปี
ไม้เร็วแมวกับเราเร็วนะโย
แมวเขาแล้ว
แม่แม่พี่เ
นี่นี่
ตาวเตะเร็ว
ไอ้เซ็ตนี่
ปังนู้น
มาถึงมามามัน
ปังนู้นอยู่ แต่แมวไม่อยู่ปังนู้นกลางข้าว
มาเคว้นมันได้ตบวันน้ำร้อนด้วยวะเคว้น
วิธีแก้กลางข้าวปัง
เคว้น ไปเม็ดวะมาเป็นทิพย์แต่นั้น
ต้องต้องเลยเนี่ย
ดูตาตาต้องรู้ตาต้องรู้
ตาย
รับเราไอ้ที่
ไม่ตายก่อนแกตั้งใจเลย แกตั้งใจเดียวเลยแกนั่นแหละไม่ตายเรา ตรงตาตรงตา มันเลยตรงตา ร้อนเลยเก็บเดี๋ยวนู่นเลยต้องกูเซ็ต ร้อนในลาวเลย ร้อนน้อยหน่อยไปนู่น นู่นทำเซ็ตกันเลย
ไม่นึกว่าเด็กไอ้โอ้ยเดี๋ยวก่อนนั่นเอาบึ้งเขาอย่าแนวหรอก
ก็ตั้งใจเดียวเลยนะมามาเลย ถึงในเราเซ็ตเลยก็ไม่คือก็มาเลย
ได้
นะก็ไปใจแย่จริงเอาตู้เดิมตากูด้วย
ความตั้งใจ
ใช่ ถึงรู้ไปครับลุงไอ้ร้อนกูเดียวถึงมันถึงกูทำเซ็ตเลยอันนั้นในโปร
นี่ถ้าเกิดก็ผู้การไม่ตีคนที่ไปไหนแล้วร้อยมาบัง เต็มตำตัว ก็ได้
เก็บไปใจแย่จะเอาล็อกมาไอ้บาทล็อกไปแล้ว
ได้เร็ว
เก็บในได้พอดีโยม โยมออกมาที่ก็ทาโยมคนเดียวเนี่ย
บุตรอ่ะไปเอามาก็ไม่มีความหมายบุตรซิลิโคนหรอก มันต้องใจมีด
ได้แต่โยม
เอาครับ
นู่นคนเล็กก็โยมเลย โยมโยมเก๋นะ
เอาเชื่อแล้ว
อืม แต่นั้นแต่นั้นขึ้นกันนั่นจะเลี้ยง ขึ้นเลยตะเวนเนี่ยของเรา เรียนตัว
ยันโตโพธิยาโมเลสกยานังนันทิวันทโนเอวังภวังวิจโยโหหิจยันสุจยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมตติสุนาคาตังสุมังคารังสุปปาตังสุติตังสุขโนสุโมโตจตุ ตังพระมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินังปทักขินานิกตวานะปันตเตปทักขิ
พนมมือมั่งไหม
สุโลกาปราชเทวตายโมปิตามานุสาจามัจจตาเวริกาปิจาสเปสัตตาสุขีโหโตปุญญานิปกาตานิเมสุขังยาติวิทังเตตุกิปังปะเปทะโวมาตังอิมินาปุญญากรรมเมนะอิมินาอุติเสนาจากิปะสุลาเปเจวะตังอุปาทานาเจตนังเยตันตานิอินาธัมมายาวานิปานาโตมะมังนัสสันตุทัพพะทาเยวายตาจาโตภเวภเวอุโจจิตังสติปัญญาสันเลโกวิยามินามาราระปันตุโลกาสังฆตุจาริเยตุเมพุทธาธิปวารโรนาโตธัมโมนาโตวารุตตโมนาโตปัจเจกพุทโธจาสังโฆนาโตกาโรมามังเตโสตมานุภาเวนะมาโรกาสังลพันตุมาปัจจามาเรจิเตนะโสปโตสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังปกาเสติมหาเวราสัมปพุทเตนะมังยังเอเตนะสัพเพมะพลายันตุอิทังโนยาตินังโหตุ ยาตโย
นี่ เอาใจกันละเออเอาเอาแต่นั้น
ไม่ต้องนำคนนะ ใจเราอ่ะ ไปไปไป ไปหนัง เลือก วนเดี๋ยวนะ เอาใจเรือ